สวัสดีสวัสดีจ้าวันนี้นะจ๊ะเราจะมีตัวสินค้าตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยตัวนี้จะเรียกว่าหมีเท้าไฟนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นไฟเซ็นเซอร์เนาะ ดูนี่ ไฟเขาจะเปิดนะคะ ก็คือเราสามารถติดไว้ที่บ้านโดยใช้กาวเทปกาวนะคะ ที่เป็น สาม เอ็ม ติดไว้ได้เลย แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ ไฟถึงจะขึ้น อันนี้จะมาพร้อม item ตัวนี้นะคะ ซึ่งทุกคนจะงงใช่ไหมเวลาประกอบประกอบยังไง ก็คือสามารถดันเข้าตามช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้วข้างหลังนะคะ เขาจะมีสี่มุมอย่างนี้ ก็เสียบเข้ามาอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ หรือว่าสวนหลังบ้านอะไรเอ่ยนะคะ ก็สามารถปักลงอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราเดินผ่านนะคะ น้องก็จะสว่างแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นสี white นะคะแล้วก็จะเป็นสี warm light นะคะ เก๋กูดไปเลยจ้า สำหรับแผงตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งเวลาที่โดนแสงนะคะ คือน้องเขาก็จะเป็นไฟที่สว่างมากขึ้นกว่าเดิม นี่เนาะเวลากด แล้วเวลาที่แสงจะมาก็คือตรงนี้เลย ปิดได้เลยนะคะ